เปิดไทม์ไลน์ม33 เรารักกันลงทะเบียนวันไหน รับเงินเยียวยา 4,000 บาท เมื่อไหร่ เดี๋ยวเราไปตามข่าวไปเจาะประเด็นอันนี้กันครับ ว่าม33 เรารักกันลงทะเบียนยังไงและเมื่อไหร่นะครับ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะฮะตูเคเซอร์เกิลไปครับสำหรับม33 เรารักกันนะฮะม33 เรารักกัน มาตรการรัฐที่เข้ามาเยียวยาช่วยเหลือผู้ประกันตนนะครับ มาตรา 33 ที่อยู่ในระบบประกันสังคมนั่นเอง เป็นการเฉพาะเนื่องจากบุคคลกลุ่มนี้ไม่สามารถเข้าร่วมมาตรการเราชนะได้ จากข้อกำหนดของมาตรการเราชนะที่ระบุชัดว่า ผู้ประกันตนมาตรา 33 ไม่สามารถเข้าร่วมได้ เพราะเป้าหมายหลักคือการบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ที่มีรายได้น้อย อาชีพอิสระ เกษตรกร กลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนนั่นเอง รวมถึงกลุ่มที่เคยได้สิทธิ์คนละครึ่งหรือเราเที่ยวด้วยกัน โดยลักษณะการช่วยเหลือมาตรา 33 นะฮะ เรารักกันจะคล้ายกับมาตรการเราชนะด้วยการจ่ายเงินเยียวยา 4,000 บาทตลอดโครงการนะฮะ แบ่งจ่ายเป็นรายสัปดาห์ ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเช่นเดิมครับ เพื่อใช้จ่ายซื้อสินค้าหรือจ่าย ซึ่งจะต้องมีการลงทะเบียนม33 นะฮะ เรารักกันผ่านเว็บไซต์ www.m33 เรารักกัน .com นั่นเอง ตรวจสอบสิทธิ์ กดยืนยันสิทธิ์ และเริ่มใช้สิทธิ์ตั้งแต่ 22 มีนาถึง 31 พฤษภาคม 64 นะครับ มาตรการ 33 หรือม33 เรารักกัน มีการกำหนดไทม์ไลน์นะครับ ขั้นตอนต่างๆ ไว้ดังนี้นะฮะ 21 กุมภาพันธ์ ถึง 7 มีนาคม 64 ให้ลงทะเบียนผ่าน www.m33 เรารักกัน .com นะฮะ ส่วนวันที่ 8 ถึง 14 มีนาคม 64 ธนาคารทำการตรวจสอบข้อมูล รวมทั้งประมวลผลคัดกรอง 15 ถึง 21 มีนา 64 นะครับ ตรวจสอบสถานะผู้ได้รับสิทธิ์ผ่านทาง www.m33 เรารักกัน .com และกดยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง 22 มีนา 64 เริ่มจ่ายเงินเยียวยางวดแรก 1,000 บาท และเริ่มใช้จ่ายซื้อสินค้าและบริการผ่านร้านค้าผู้ประกอบการและบริการ ได้แก่ ร้านธงฟ้าที่ใช้แอปพลิเคชันถุงเงิน ร้านค้าคนละครึ่งและร้านค้าเราชนะนั่นเองครับ ส่วนวันที่ 29 มีนา 5 เมษายน 12 เมษายน 64 ได้รับวงเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังครั้งละ 1,000 บาทนะครับ แล้วใครมีสิทธิ์เข้าร่วมม33 เรารักกันบ้าง สงสัยแล้วใช่ไหมผู้รับสิทธิ์ต้องมีสัญชาติไทยเป็นผู้ประกันตนมาตรา33 ในระบบประกันสังคมไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนและไม่ได้รับสิทธิ์โครงการเราชนะไม่มีเงินฝากรวมกันทุกบัญชีเกิน 500,000 บาทณวันที่ 31 ธันวาคม 2563 ซึ่งในส่วนนี้นะครับรวมทั้งเงินฝากกระแสรายวันเงินฝากออมทรัพย์เงินฝากประจำ บัตรเงินฝาก ใบรับเงินฝากและผลิตภัณฑ์เงินฝากอื่นใดเลยนะฮะ ที่มีลักษณะทำนองเดียวกันแต่ไม่รวมบัญชีที่เป็นบัญชีรวม บัญชีเพื่อสลากออมทรัพย์ และเงินฝากในรูปสกุลเงินตราต่างประเทศนะครับขณะที่ประเด็นคำถามคาใจของหลายคนหากเพิ่งลาออกจากงานจะมีสิทธิ์เข้าร่วมมาตรการม33 เรารักกันได้หรือไม่ ซึ่งนายบุปผาพันเพ็งนะฮะรองเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมได้ให้สัมภาษณ์ในรายการ NBT ร่วมใจสู้ภัยโควิด -19 เมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั่นเองนะครับโดยมีคำตอบเกี่ยวกับกรณีนี้คือ โดยอธิบายว่าจากโครงการเราชนะที่เปิดให้ลงทะเบียนไปแล้ว ทางสำนักงานประกันสังคมได้ส่งข้อมูลนะฮะผู้ประกันตนม33 ให้กับโครงการเราชนะสำหรับการคัดกรองผู้เข้าเกณฑ์ได้รับสิทธิ์โดยอัปเดตข้อมูลณวันที่ 19 มกราคม 64 ที่ผ่านมานั่นเอง ฉะนั้น ถ้าใครลาออกหลังวันที่ 19 มกราคม 64 นะครับก็จะสามารถเข้าร่วมมาตรการม33 เรารักกันได้ โดยหากพบปัญหา ตรวจสอบสิทธิ์ไม่ผ่านก็สามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ได้อีกครั้งหนึ่งเช่นกันนะครับ อย่างไรก็ตามผู้ที่ประกันตนมาตรา 33 ที่ตรวจสอบสิทธิ์แล้วไม่ได้รับสิทธิ์ตามโครงการม33 เรารักกันนะฮะ ก็สามารถขอทบทวนสิทธิ์ผ่าน www.m33 เรารักกัน .com โดยมีขั้นตอนดังนี้นะฮะ ตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 28 มีนา ยื่นขอทบทวนสิทธิ์ ผ่านทาง www ม33 เรารักกันนะฮะ ส่วนวันที่ 29 ถึง 4 เมษายนธนาคารทำการตรวจสอบข้อมูลรวมทั้งประมวลผลคัดกรอง วันที่ 5 ถึง 11 เมษายนตรวจสอบสถานะผู้ได้รับสิทธิ์อีกครั้ง ผ่านทาง www ม33 เช่นกัน เมื่อได้รับสิทธิ์แล้วกดใช้งานและให้กดยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ส่วนวันที่ 12 19 เมษายนได้รับวงเงินผ่านเป๋าตังครั้งแรกนะฮะครั้งละ 2,000 บาทรวมเป็น 4,000 บาท ส่วนวันที่ 12 ถึง 31 พฤษภา เริ่มใช้จ่ายซื้อสินค้าและบริการผ่านร้านค้า ผู้ประกอบการผู้ให้บริการในร้านธงฟ้าที่ใช้แอปพลิเคชันถุงเงิน และโครงการคนละครึ่ง และโครงการเราชนะเป็นต้นนะครับ นี่นะก็เป็นรายละเอียดของท่านที่มีม33 นะครับ ก็ รัฐบาลจะเยียวยาเดือนละ 4,000 บาท เป็นเวลา 2 เดือนด้วยกันนะฮะผมเองก็อยู่ม33 ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะฮะเพราะผมได้รับการช่วยเหลือเยียวยา จากประกันสังคม เพราะผมว่างงานตั้งแต่โควิดคราวที่แล้ว ก็ยังจ่ายมาไม่ครบนะฮะก็เหลืออีก 2-3 เดือนก็ลองลุ้นกันนะฮะอันนี้ก็เป็นข่าวรายละเอียด ไทม์ไลน์ม33 เรารักกัน ว่าจะลงทะเบียนวันไหนได้รับเงินเยียวยาอย่างไรนะครับ เอามาฝากกับพี่น้องทุกท่านนะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะฮะอย่าลืมติดตามรับชมคลิปต่อไปว่าจะมีข่าวสารดีๆมาฝากพี่น้องทุกท่านอย่างไรนะสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่น้องทุกคนครับ สวัสดีครับ